ใส่เก้าร้อย
เฮ้ยอันนี้
อันนี้กางเกง เอสสาม
ไม่จริงๆอันนี้รู้สึกเจ็บใจละตอนแรกไม่เท่าไหร่
เออ
ทำไมไม่ซื้อให้กูด้วย
ไม่อันนี้นี่
ไม่ก่อนหน้านั้นกูสั่ง เอ ส สาม แล้วมันไม่มีไซส์
อันนี้ Billy Bolt edition นะ
ไม่เข้าใจแล้วทำไมไม่ถามว่าเฮ้ยฮัลโหลแทนเพื่อนว่าไงเฮ้ยมึงจะเอากางเกง
เออ
เอ ส สาม เปล่าราคาเท่านี้เองนะ
มัน มันไม่มีไซส์สี่สิบสอง
กูไม่ได้ไซส์สี่สิบสองนะ
มึงใส่สี่สิบสอง
ใช่เหรอ
เอออันนี้มัน max สุดสามแปดสามแปดมันหาง่ายอยู่ Billy Bolt
ราคาเท่าไหร่เอาตอนนั้นมึงบอกกูเท่าไหร่ห้าสี่สามห้าพันอันนี้เท่าไหร่
Billy Bolt ร้อย ร้อยสามสิบเก้า
เอาคูณที่สัตว์ร้อยสามสิบเก้าคูณเท่าไหร่
คูณสามหก
ไอสัตว์ห้าพัน
ห้าพันเออ
เฮ้ยทำไม เอ ส สาม มันเก่งแพงยังวะ
ก็ Enduro นะ
โอ้
มันยืดดีนะ
กูลองใส่ได้ไหม
โอ้ยอย่าใส่เลย ฮึบปึ๊บชึบปึ๊บ
นี่เสือสาวยันบ็อกเซอร์กูอ่ะ
ไหนดู detail ขอดู detail หน่อยมันมีอะไรบ้าง
เอ่อมีอะไรบ้าง เฮ้ยผ้ามันแม่งยืดทุกส่วนเลยว่ะ
มีกระเป๋าเลยนะ
อ่ามันจะมีส่วนที่ไม่ยืดคือตรงนี้คือช่วงระหว่างก้น
เออ
แต่ไอตัวข้างหน้าแม่งยืดหมดเลย
สำหรับ Enduro นะ
แล้วก็ส่วนเนี้ยมันเหมือนแบบระบายดีอ่ะดูดิ
อืมอืม
เฮ้ยแล้วมันยืดเหมือนแบบเหมือนอะไรวะเขาเรียกอะไรคล้ายๆสเตย์
เออสักอย่างอ่ะ กางเกงออกกำลังกายนั่นแหละ
เออ
อย่าบอกว่าใส่ได้นะ
เฮ้ย
อย่าว่า เฮ้ยมึงใส่มานี่มันเหมือน Billy Bolt เลยนะนี่มัน Billy Bolt edition นั่นน่ะ
Billy Bolt มันแค่ลูกศิษย์กูไอ้เหี้ยอายุแค่นั้นเอง
ยังตึงอ่ะตึงเปี้ยนี่ยังไม่ใส่การ์ดเลยนะ
กูกูรับไม่ได้ โอ้เอาการเอาการเฮ้ย
เฮ้ยได้การนะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยอันนี้บอกนิดนึง เอส สาม ถ้าเกิดไม่ได้ไปต่างประเทศในไทยมีขายนะอาจารย์อาร์ตล้างผาน
มีขาย
มีขายก็
อุ้ยราคาถูกเขาซื้อมานี่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
ใช่อ่ะ
เออ
เออนั่นแหละก็
เฮ้ย
พอดีได้ไปก็
เฮ้ยจริงๆนะไอ้ถ้าถ้ากูไปแปลงอันนี้หน่อยกูว่ากูใส่ได้เลยแต่ว่าต้องแปลงแต่แม่งยืดดีว่ะ
เออ เออ เออ
แล้วแม่งนุ่มด้วยนะ
เออ
โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เฮ้ยเหมือนกระดาษทราย
มี detail
ปกติมันจะเป็นหนังถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันจะเป็นหนังเว้ยแล้ว
ใช่ใช่ถ้าเป็นแบบเขาเรียกว่ามอเตอร์คอร์สจะเป็นหนัง
อ่ะมันจะเป็นหนังแต่ว่าข้อเสียของหนังคือระบายไม่ค่อยดีแต่อันนี้รู้สึกแม่งระบายดี
เออ
ทั้งหมดนี่คือระบายดีมาก
รู้สึกขับแล้วมีพลังแน่นอน
เออ แต่
เอ๊ะมันยืดได้นะ
ใช่แต่เสียใจไม่ได้ไปงานว่ะ